ใน 30 วินาทีโค้ชปูแน่นจะวิดพื้นได้กี่ครั้ง มาดูกันดีกว่าครับผมมา 30 วิ
พร้อมไหมครับพร้อม
มา
Three, two, one, go!
2 3
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 6 27 28 29 30 32 33 34 35 36 37 38 39 40 42
40 43 43 41เหรอ 41 ครั้งโค้ชปูแน่นได้ 41 ครั้ง แล้วทางบ้านทำได้กี่ครั้งครับ ขึ้นสุดลงสุดนะครับผม อย่าโกงเด็ดขาดนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยว่าคุณทำได้ 30 วินาทีเนี่ย วิดพื้นได้กี่ครั้ง